คุณพิโลกหมายเลข 12 มาร์คสุโขทัยหมายเลข 196 ฟารานหอยหมายเลข 26 มุ้งแพทย์ศักดาหมายเลข 71 เจนกำแพงหมายเลข 18 ตีสุโขทัย 981 นกศรีนคร 15 สายชน 28X 99 พี่เก่ง 24 เก๋ 8 รอบสนามนะคะ 5 รางวัลค่ะ
เอาเรามาดูกันนะครับที่ดูว่ารุ่นนี้นะครับความสามารถจะเทียบชั้นโอเพ่นได้หรือเปล่า ครับมาดูที่เจ้าคุณหมายเลข24เจ้านัทสุโขทัย หมายเลข48นะครับเจ้าเก่งสุโขทัยหมายเลข99เจ้าเจมส์71 981เจ้านู่ศรีนครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับก็ขอขอบคุณใจนะครับที่ดูแลบริเวณเขตสตาร์ท
โอ้ เเป็นนายสนามที่ดีนะบอกว่าเตือนด้วย เห็นธงเหลืองอย่าไปแซงอย่าไปแรงตรงนั้นเบาๆหน่อยจะได้แบบไม่บาดเจ็บนี่ใจเย็นนะครับนักแข่งนะครับมีรถคันหนึ่งที่ยังสตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะ ไม่ได้จ่ายไฟแนนซ์
เอากองเชียร์มาชมนะครับสามชอ
ไม่ได้จ่ายไฟแนนซ์
ท่านเชียร์สีอะไรครับ
พอผมเชียร์นู่นน่ะศรีสะเกษแล้วก็อุดรลูกบอล
ผมเชียร์สีน้ำเงิน
ลูกอาจารย์ลูกอาจารย์
พลาดได้
อ่ะแต่ว่ากันไปนะครับการแข่งขันถือว่านะครับถือว่าเป็นความสนุกของผู้ชมด้วยนะครับ
อ้าว 48ไม่ติดขึ้นมา
เอาเว้ย
เห็น เนี่ย
48นะครับตีสุโขทัยใช่ไหมฮะ
เจ้าตีสุโขทัยนะครับใช้รถของโอกาวาเมืองไทย
อ๋อ โอ้โหสุดยอดนะครับ
เห็นนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผู้ชมครับถือว่าวันนี้นะครับให้ความสนุกสนาน
รุ่นต่อไปนะคะเปลี่ยนเป็น Super Cub มือใหม่2+4นะคะ Super Cub Open รถยังไม่เพียงพอในการจัดนะคะขอเป็น Super Cub มือใหม่2+4ก่อนนะคะรุ่นต่อจากรุ่นนี้นะคะ นักแข่งนะคะเราเปลี่ยนจาก Open เป็น Super Cub 2+4มือใหม่นะคะ แต่รอบสนาม
ครับ โหแปดเลยครับ โอ้โหเกตสตาร์ทยกแรกนะครับเดี๋ยวผู้ชมครับ บ่าย15วิออกมาแล้วนะครับกดลงออกมาแล้วโอ้โหยกล้อมาแล้วมาเจ้าตายแล้วเบอร์24นั้นนะ บางคนที่โลกเป็นการครับโอ้ยเชียร์นายโอ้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 ยเอาการทองครับช่วยด้วยนะครับ
ตามด้วยหมายเลขผู้นำก็เป็นหมายเลขที่4ตามด้วยหมายเลข99ให้เจ้าของสนามตามด้วยหมายเลข71ตามด้วยน้องหมา เจ้าเจมส์โลกนั้นเป็นผู้นำอยู่แต่นอกสนามนั้นจะสามารถยืนได้หรือไม่ตามด้วย99เจ้าเก่งสุโขทัย
โอ้โหลูกอาจารย์นะครับนี่ บ้านกับบ้านตัวเองสนามก็สนามตัวเองซ้อมนานมาก
ซุปเปอร์คัพ 2+4มือใหม่นำด้วยเข้าเขตสตาร์ท
การแข่งขันรอบสนามนะครับถือว่าเป็นสนามที่ยาวมากนะ ครับตอนนี้ครับคุณฟุกคุณกระจายนะครับโอ้โห ถ้าเป็นคนบอกว่าใจไอ้นะครับติดจมูกเลยโอ้โหผู้นำยังเป็นคนเดิมก็มาเลยนะครับเบอร์20ติดตามมาเบอร์99ตาม
เอาแล้วตอนนี้คุณเก่งจะตามน้องเจมได้อีกหรือไม่เจมเนี่ยน้องเจม ความสุขนั้นอยู่ที่หมายเลข71เอาแล้ว
โอ้โหว่ายังไงจะเก่งจะฉีกตามได้หรือไม่เริ่มจะไปเลยก็เริ่ม
ดูแล้ว
ส่วนขันตามมาหลังเริ่มจี้
จบรุ่นนี้นะคะรถน้ำนะคะเตรียมตัวนะคะจบรุ่นนี้รถน้ำนับหนึ่งเข้ารถน้ำได้เลยนะคะสำหรับ จบในรุ่นนี้นะคะรถน้ำเตรียมตัวฉีดน้ำเลยนะคะ
ครับก็ขอบคุณนะครับเจ้าของสนามแล้วก็ เจ้าของน้ำนะครับ
เดี๋ยวรถไถปั่นด้วยนะคะวันนี้รถไถ เดี๋ยวเราปรับปรุงให้นะคะบอกแล้ววันนี้ อันตรายใดๆทั้งสิ้น
เริ่มเข้าอะไรปากแล้ว
โอ้โห ลูกจานเช่นี่เทคนิคดีจริงๆ
โอ้โหสุดยอดครับผู้นำก็ไปแบบไม่กลัวใครเลย ของเจ้าเก่งไว้เลยเจ้าเก่งจะหนีได้หรือไม่
ความเก่ายังไม่ถูกนะคะแต่ไม่เป็นไรไม่ได้กระแทกอะไรกันนะคะเพียงแต่ว่าน้องเจนนั้นลื่นนะคะน้องเจน ร้องนะคะรถน้ำเดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะคะรถน้ำนะคะ หลังจากจบรุ่นนี้รถน้ำจะมีน้ำนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามีแต่ฝุ่นนะคะ
เหลืออีกไม่กี่รอบสนามนะครับนักแข่งจะไปเข้าเส้นชัยแล้วครับตอนนี้ นำโด่งอยู่ แล้วว่ายังไงเจ้าเก่งจะลงไปได้หรือไม่โอ้โหโดนล้มไปอยู่อันดับ6เจ้าเก่งมา 22นะครับนี่สนามแล้วก็สนามพ่อนะครับโอ้โห
จะไปไม่ไหวแล้วนะอย่าจี้ดิ
โอ้โหเก่าชอบจี้ให้คนตามหลัง โอ้โหทำเวลาแล้วเฮ้ยไม่คิดว่าสนาม โอ้โหรถมีปัญหาตอนแรกโอ้ยเป็นบ้าแล้วครับเจ้าตีนี่สุดยอดแล้วครับในบรรดา ที่คนไทยเรา
หมายเลข 26 นะคะเสียปุ้งนะคะบอกจัดปั่นจักรยานวันเป็นร้อยโลยังช่วยไม่ได้
โอ้โห เขาบอกว่าปั่นมากไม่ดีนะ
ไม่ใช่เขาไม่เอาจริงเขาทำบุญเขากี่ทำบุญเอาแล้วระหว่าง 12 กับ 99
โอ้โห99
อย่าเก่งตามอย่าทำพี่
รอบเลย
วันนี้อาจารย์สงสัยเอาพระดีมาว่ะ
เล่นโค้งมา
ใกล้เบอร์ 99 นี่ล้มทุกคนเลยอ่ะ
แพ้เลย นั่น
บ้า แล้วอย่าไป
แล้วรุ่นต่อไปนะครับนำรถเข้าสู่จุดสตาร์ทเลยนะครับ
แต่ว่าอย่าเพิ่งเลยนะคะรถน้ำค่ะรถน้ำเรียนเชิญเลยนะคะรถน้ำ
รถน้ำนะครับ standby รอเข้าสนามเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับรถน้ำนะครับที่ ตำบลวังใหญ่นะครับ
สำหรับที่หนึ่งนะคะเป็นหมายเลข 24 นะคะเจ้ากุลนะคะหมดรอบหรือยัง ยังนะคะเหลือ
บอกแล้วหกรอบใจ
รู้มือด้วย และสุภาพ
ตอนนี้ก็ขี่ไปเรื่อยนะครับผู้นำไปเรื่อยนะครับ
ตอนนี้ผู้นำนั้นยังเป็นหมายเลข 24 นะคะพระเจ้ากุลจากพิษณุโลกจากพิโลกโมโตครอสทีมที่
ผู้นำเบอร์ 24 ครับ
2 นั้นเป็นหมายเลข 99 ที่ 3 นั้น 981 เอาอีกแล้วนะคะเจ้านุกับพี่เก่ง
โอ้ยผู้นำนำห่างเลยเบอร์24เจ้าคุณโลก ก็ต้องบอกไปโดนปาดหน้าไป เบอร์99พอลูกอาจารย์เก่งก็เริ่มเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวนะคะรถน้ำเข้า รถน้ำสเปรย์นะคะ
เจ้าชนปลายเลยนะคร จะชนตายไปแล้วครับ เบอร์12มึงกินปากยาผมแน่พี่ปากยาผมวันนี้ผมเอาคืน เราเก่งแล้วเก่งรู้แล้วขอปัน เอาไปนะครับโอ้โหดูนี่ดูนี่ เอาร้อนใจอ่ะร้อนใจดูโค้งโค้งไปแต่เตะเตะเตะ
เอาแล้วนะคะระหว่าง28 กับ 48 เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งตอนนี้นะคะตำแหน่งนั้นห่างกันไปหมดแล้วนะคะ
ดูเหลือตั้งสองรอบตายขี่สักพักใหญ่เหลือสองรอบ
ฮะ ตีแล้วตีธงแล้ว อันดับที่หนึ่งนั้นเป็นหมายเลข24เจ้าเก่งนะคะจากพิษณุโลกมอเตอร์ครอส ที่สอง เจ้านุใช่ไหมคะ
ที่สองเจ้าเลือกศรีนครนะครับ981
อ้าวพี่เก่ง
หายไปแล้ว
เบอร์ 12ยังไง
เก่งสามรอบโอ้โห เฮ้ย ตัดน้ำตะเกียบตะเกียบพูด
อาชาเขียว
จอด ออกซิเจนนี้ต่อให้เก่งสุโขทัยเนี่ย
รถน้ำเข้าได้เลยค่ะรถน้ำ
รถน้ำรถไถนะครับปรับพื้นที่นะครับดาวัดมือ